เรียนสังคมศึกษากับคุณครูมะปรางศรีดีดา
สวัสดีค่ะ มาพบกับคุณครูมะปรางกันอีกแล้วนะคะ วันนี้ที่เราได้พบได้เจอกันนะคะ เราจะต้องมาเรียนในเรื่องของหน่วยการเรียนรู้ที่สี่ นโยบายการเงินการคลังกับการพัฒนาเศรษฐกิจของประเทศ เด็กๆจะพอจะทราบไหมคะว่าเงินหมายถึงอะไร อ่า เงินจัดว่าเป็นในเรื่องของทำไมคะ สื่อกลางในการแลกเปลี่ยนสินค้าและบริการต่างๆ ไม่ว่าเราจะซื้ออะไรก็แล้วแต่เราต้องใช้เงินในการทำไมคะ ไปแลกเปลี่ยนใช่ไหมคะ และสังคมเนี่ยก็ยอมรับว่าทำไมคะ เอ่อ คนในสังคมเนี่ยยอมรับว่าเงินตัวนี้เป็นสิ่งที่ทำไมคะ ใช้ในการแลกเปลี่ยนได้นั่นเอง เป็นสิ่งที่สังคมยอมรับอะนะ ซึ่งในสมัยก่อนเนี่ย เอ่อ เราจะไม่มีเงินใช่ไหมคะ แต่เราจะเป็นลักษณะของของแลกกับของนั่นเอง อ่ะ มีหมูแลกกับปลาอะไรเงี้ย มีข้าวแลกกับผักผลไม้นะคะ ซึ่งในสมัยก่อนนะแลกกันแบบนี้ แต่พอมันเป็นช่วงเงินที่เขาใช้ก็คือเงินพดด้วง เงินเบี้ยอะไรอย่างเงี้ย เงินเปลือกหอยที่ถ้าเกิดใครดูแม่กาลเกตก็จะเห็นเงินพวกนั้นนั่นเอง ยองลองย้อนกลับไปดูได้ ในปัจจุบันนะคะ เงินก็จะมีอยู่ทั้งหมดสามประเภทด้วยกันนะคะ เด็กๆ อันแรกนั่นก็คือเหรียญกระสาบนั่นเองนะคะ เหรียญกระสาบเนี่ย เอ่อ จะบอกว่ามันเป็นโลหะค่ะเด็กๆ คือภายในเหรียญนะมันจะมีโลหะอยู่ใช่ไหมคะ ไม่ว่าจะเป็นทองคำ เงิน ทองแดง หรือว่าพวกนิกเกิลผสมทองแดงอย่างเงี้ย ไอลักษณะของเหรียญกระสาบพวกนี้นะคะ ไม่จำเป็นต้องมีสิ่งค้ำประกัน เพราะว่า เอ่อ เขามีค่าในตัวของเขาอยู่แล้วนั่นเอง ผู้ที่ผลิตออกมานั่นก็คือกองกระสาบนั่นเองนะคะ กรมธนรักษ์ แล้วก็เป็นลักษณะของกระทรวงการคลังก็คือพวกรัฐบาลนั่นเองนะคะ ออกมา อันที่สองก็คือธนบัตร ไม่ว่าจะเป็นแบงค์แบงค์ต่างๆ ถูกไหมคะ ซึ่งแบงค์พวกนี้มันเป็นกระดาษ ถูกไหมเด็กๆ มันเป็นกระดาษที่ใช้ในการชำระหนี้ตามกฎหมายต่างๆ พวกนี้ ซึ่งธนาคารกลางนะคะ หรือว่าธนาคารแห่งประเทศไทยเนี่ย เป็นหน้าที่ในการผลิตทำไมคะ ธนบัตรออกมาให้กับทุกคนนะได้ใช้กันเอง แต่ว่ามันจะต้องมีสิ่งในเรื่องของสิ่งค้ำประกัน ไม่ว่าจะเป็นทองคำเงิน หรือว่าพวกเงินทุนสำรองต่างๆนะคะ ที่เป็นเงินตราต่างประเทศเนี่ย จะต้องมาค้ำประกันไว้ก่อนแล้วค่อยทำไมคะ ผลิตเงินออกมานั่นเอง ซึ่งธนาคารเขาเรียกไง ธนาคารกลางหรือธนาคารแห่งประเทศไทยพวกนี้นะคะ เด็กๆ เขาจะไม่มีในเรื่องของการรับฝากเงินสำหรับประชาชนทั่วไปนะคะ มันจะเป็นการรับฝากเงินได้ แต่เป็นการรับฝากเงินสำหรับ เอ่อ กระทรวงใหญ่ๆ เช่น ยกตัวอย่างเช่นการฝากเงินของรัฐบาล หรือการฝากเงินของธนาคารพาณิชย์ต่างๆ ก็คือพวกธนาคารกรุงไทย กรุงศรี อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ที่มันอยู่ ตามทั่วท้องตลาดของเด็กๆที่เด็กๆไปฝากเงินนะ อันนั้นเขาเรียกว่าธนาคารพาณิชย์พวกนี้นะคะ สามารถที่ทำไมคะ รับฝากเงินในธนาคารกลางได้ แต่ว่าพวกเราเงี้ย ถ้าเราจะไปฝากที่ธนาคารกลางเลยเงี้ย ไม่ได้เด็ดขาดนะคะ ประเภทสุดท้ายนะคะ เป็นประเภท เอ่อ เงินฝากกระแสรายวัน เงินฝากกระแสรายวันตรงนี้นะคะ ไม่ว่าจะเป็นกระแสรายวัน ออมทรัพย์ หรือว่าเงินฝากประจำพวกนี้ มันจะเป็นลักษณะของเงินฝากประเภทที่ทำไมคะ ผู้ฝากเนี่ยสามารถสั่งจ่ายในรูปแบบของเช็คอืม ซึ่งมันจะเป็นการแทนค่าของเงินน่ะได้ทันที ซึ่งถ้าเป็นในลักษณะของพวกเงินฝากกระแสรายวันพวกนี้นะคะ การผลิตหรือว่าการที่สามารถเอาออกมาได้ก็คือพวกธนาคารพาณิชย์ต่างๆ อย่างที่ครูบอกว่าธนาคารพาณิชย์ไม่ว่าจะเป็นกรุงไทยกรุงศรี เอ่อ กสิกรอะไรอย่างเงี้ยที่มันตามทั่วไปที่เราไปฝากเงินน่ะ พวกนี้นะคะ ลักษณะของเงินฝากกระแสรายวัน นี่คือทั้งสามอันนะคะ นี่คือประเภทของเอ่อเงินนั่นเอง ไม่ว่าจะเป็นธนบัตร เงินฝากกระแสรายวัน แล้วก็เงินกระสาบ เงินเหรียญกระสาบนั่นเองค่ะ ทีนี้มาดูนะคะ มันเป็นสิ่งที่ใกล้เคียงกับเงินนะคะ ก็คือว่ามันจะมีความ มันจะมีความคล้ายคลึงกับเงินแหละ แต่ว่า เอ่อ มันจะต้อง เขาเรียกไงอะ มันใช้ไม่ได้เลยทันที แต่ว่ามันต้องไปผ่านกระบวนการแลกมาก่อนถึงจะใช้ได้ อันนี้ยกตัวอย่างเช่นพันธบัตรนะนะคะ ของรัฐบาลก็เหมือนกับประมาณว่าเราไปซื้อไว้ก่อน พอนั้นเสร็จเราก็จะได้ทำไมคะ เอ่อ เมื่อถึงระยะเวลาตามครบกำหนดอะ เราก็จะได้ทั้งเงินต้นแล้วก็เงินดอกมานั่นเอง คล้ายๆประหนึ่งเหมือนเป็นการให้รัฐบาลกู้ยืมก่อนนะ เออ จากนั้นก็คืนเงินมาให้กับเราเมื่อถึงระยะเวลานั่นเองนะคะ ต่อมานะคะ ตั๋วแลกเงิน ตั๋วแลกเงินก็เหมือนเป็นเอกสารเครดิตแทนเงินน่ะ ที่ใช้ในวงการธุรกิจต่างๆ พวกนี้นะคะ หน้าที่ของเงิน หน้าที่ของเงินนะคะ เด็กๆคะ อันที่หนึ่งเป็นสื่อกลางของการแลกเปลี่ยน อันนี้ก็คือเป็นหน้าที่ที่แบบว่าทุกคนรู้ชัดเจนแล้วก็มีความสำคัญที่สุดแล้ว ก็คือว่าทำไมคะ เราสามารถแลกเปลี่ยนซื้อของทุกอย่างได้ไง คือเราต้องมีเงินทุกวันนี้ คือถ้าไม่มีเงินก็คืออยู่ไม่ได้ใช่ไหม ต้องการอะไรก็ต้องเอาเงินไปแลกถูกไหมคะ ต่อมา สอง เป็นมาตรฐานในการวัดค่า คำว่าเป็นมาตรฐานในการวัดค่าก็ยกตัวอย่างเช่น ไฟไหม้โรงงาน เอ่อ ความเสียหาย สี่ร้อย ล้านบาท อะไรอย่างเงี้ย เอ่อ ส้ม โลละ แปดสิบ อะไรประมาณนี้ เป็นลักษณะของมาตรฐานในการวัดค่าต่างๆ พวกนี้นะคะ ต่อมาค่ะ อันที่สาม ก็คือมาตรฐานในการชำระหนี้ภายหน้า คำว่ามาตรฐานในการชำระหนี้ภายหน้าให้มองภาพในเรื่องของเงินผ่อนนะเด็กๆ เช่นสมมติว่าเราต้องผ่อนรถเดือนละ แปดพัน อะไรเงี้ย หรือว่าเราต้องผ่อน iPhone เดือนละ สามพัน ผ่อน iPad พวกนี้นี่คือลักษณะของมาตรฐานในการชำระหนี้นะคะ ส่วนอันสุดท้ายเป็นในเรื่องของเป็นเครื่องเก็บรักษามูลค่า คำว่าเป็นเครื่องเก็บรักษามูลค่าก็คือเป็นสิ่งที่ทำไมคะ ทุกคนเนี่ยอยากจะมีมากๆใช่ไหมคะ อยากจะแบบสะสมไว้เยอะๆนั่นเอง นี่คือลักษณะของการเก็บ รักษาไว้เป็นมูลค่านั่นเอง ยิ่งมีเยอะแล้วมันก็ยิ่งบอกในเรื่องของอะไรคะ ความมั่งคั่งในตัวเราเพิ่มมากขึ้นนั่นเอง นี่คือหน้าที่ของเงินนะ สี่อย่างนั่นเอง หนึ่ง การเป็นสื่อกลางในการแลกเปลี่ยน สอง เป็นมาตรฐานในการวัดค่าต่างๆ สาม เป็นมาตรฐานในการชำระหนี้ และ สี่ เป็นเครื่องเก็บรักษามูลค่าต่างๆนั่นเองค่ะ ค่าของเงินนะคะ ค่าของเงินก็จะมีอยู่สองอย่าง ก็คือค่าของเงินภายนอกกับค่าของเงินภายใน มาดูค่าของเงินภายนอกกันก่อนนะคะ ค่าของเงินมา เอ่อ ค่าของเงินภายนอกอ่ะ หมายถึงค่าของเงินสกุลหนึ่งนะคะ เมื่อเปรียบเทียบกับเงินอีกสกุลหนึ่ง ก็คือสมมติว่า หนึ่ง ดอลลาร์สหรัฐ เทียบเท่ากับ เทียบเท่ากับว่าเงินน่ะกี่บาทของไทย นี่คือลักษณะของค่าภายนอก ต่อมาค่ะ ค่าของเงินภายใน ค่าของเงินภายในเนี่ยมันเป็นลักษณะของอำนาจในการซื้อสินค้าและบริการต่างๆของเงินจำนวนหนึ่ง ยกตัวอย่างเช่น เงิน สิบ บาทซื้ออะไรได้บ้าง อันนี้คือค่าของเงินภายในนั่นเองนะ หรือว่าสมมติว่ามีเงินอยู่หนึ่งร้อยบาท สมมตินะมีเงินอยู่หนึ่งร้อยบาท สมัยก่อนมีเงินอยู่หนึ่งร้อยบาท ก๋วยเตี๋ยวชามละสิบบาท อาจจะซื้อได้ทั้งหมดสิบชามใช่ไหม แต่ถ้าเกิดว่าณปัจจุบันนี้เงินหนึ่งร้อยบาท ซื้อก๋วยเตี๋ยวได้ถึงสิบชามเปล่า ไม่ได้ ก็อาจจะเป็นประมาณได้สักกี่ชามเองอะ เอ่อ สามชามเท่านั้นเอง เนี่ยแหละค่ะ คือลักษณะของค่าของเงินภายใน แสดงให้เห็นว่าค่าของเงินภายในนะคะ เด็กๆค่ะ มันขึ้นอยู่กับราคานั่นเอง ยิ่งราคาสูงเห็นไหมคะ ดัชนีราคาเห็นลูกศรขึ้นไหม ยิ่งราคาสูงค่าของเงินก็ยิ่งทำไมคะ ลดลง ก็อย่างที่ครูบอกไงว่าสมัยก่อนเงินหนึ่งร้อยบาททำไมคะ สามารถซื้อได้ทำไมคะ ได้ต้องสิบชาม แต่ณปัจจุบันนี้เป็นยังไงคะซื้อได้น้อยลงไหม น้อยลงนั่นเอง ทีนี้เนี่ยถ้าเกิดว่าดัช เอ่อ เขาเรียกไงคะ ดัชนีราคาก็คือพูดง่ายว่าถ้าราคามันถูกเราก็สามารถซื้อทำไมคะ ได้เพิ่มมากขึ้น มองภาพก๋วยเตี๋ยวไว้อย่างที่ครูบอกไงว่าเงินหนึ่งร้อยบาท สมัยก่อนชามละสิบบาท ซื้อได้ต้องสิบชามแน่ถูกไหม อันนี้คือค่าของเงินเป็นยังไง แบบโอ้ มีมากเลย แต่ณปัจจุบันนี้ยิ่งของราคามันแพงค่าของเงินมันก็ต่ำลงนั่นเองนะคะจบเรื่องเงินเงินทองทองกันแล้วนะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีทุกท่านค่ะ